อะไรนะซอดันสรรพากรจะเอาข้อมูลจากประชาชนที่ลงทะเบียนในเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม ไปใช้สอบภาษีย้อนหลังอย่างนั้นเหรอ เธอได้ข่าวมาจากไหนกันน่ะ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียชื่อนะคะในฐานะที่ยุนเซรีนะคะเป็นผู้ดำเนินรายการของสำนักข่าวเรียวไลฟ์วันนี้ยุนเซรีต้องตามหาความจริงมาบอกทุกคนให้ได้ค่ะว่าจากข่าวลือหนาหูนะคะที่ออกมาว่ากรมสรรพากรจะใช้ข้อมูลนะคะที่เราทุกคนเนี่ยลงทะเบียนใน ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม เนี่ยไปใช้สอบภาษีย้อนหลัง ตอนนี้นะคะทุกคนคงจะหนักอกหนักใจมากเลยเพราะว่าข่าวนี้นะคะก็คือลือสะพัดหนาหูโด่งดังมากเลยใน Twitter นะตอนนี้นะคะซึ่งยุนเซรีอยู่นิ่งไม่ได้ค่ะไปหาข้อมูลมาแล้วนะคะเราได้ต่อสายตรงนะคะถึงโฆษกกรมสรรพากรค่ะว่าข่าวนี้เป็นจริงเท็จประการใดนะคะแล้วก็ได้คำตอบมาแล้วนะคะจากโฆษกก่อนหน้านั้นนะคะกรมสรรพากรก็ได้มีการออกมาตรการเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิดไปแล้วถึง สิบสอง มาตรการด้วยกันนะคะได้แก่มาตรการอะไรบ้างนะคะก็อย่างเช่นนะคะมาตรการเยียวยาผู้เสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานะคะอย่างเช่นการขยายเวลาการยื่นแบบเสียภาษีนะคะจากวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนะคะไปเป็นวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เลยทีเดียวค่ะก็ขยายเวลาออกไปถึงเมษาพฤษภามิถุนากรกฎานะคะถึง สี่ เดือนด้วยกันนะคะก็ทำให้หลายๆท่านที่ต้องยื่นภาษีอากรนะคะมีเวลาเตรียมอกเตรียมใจและก็เตรียมตัวนะคะแล้วก็ยังจะมีมาตรการนะคะยกเว้นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาด้วยละค่ะให้แก่บุคลากรทางการแพทย์แล้วก็สาธารณสุขนะคะซึ่งตรงนี้นะคะยุนเซรีเห็นว่ามันสำคัญมากๆเลยใช่ไหมซอดันเพราะว่านะคะไม่ว่าจะเป็นบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขตอนนี้นะคะต้องทำงานอย่างหนักหน่วงมากๆเลยในการที่จะรักษาผู้ที่ติดเชื้อโควิดนะคะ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 ที่ฉันขึ้นดอยไปแล้วค่ะไม่ใช่นะคะแล้วก็ต้องเอ่อระมัดระวังตัวเองจากการติดเชื้อนะคะเพราะว่าได้อยู่ใกล้ชิดแล้วก็สัมผัสกับผู้ติดเชื้ออย่างใกล้ชิดเลยนะคะเป็นกำลังใจให้บุคลากรทางการแพทย์แล้วก็สาธารณสุขทุกท่านนะที่นี้ด้วยนะคะในส่วนของค่าตอบแทนพิเศษนะคะที่ได้รับจากกระทรวงสาธารณสุขในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะสำหรับผู้ที่ปฏิบัติงานเสี่ยงภัยเกี่ยวกับ covidสิบเก้า นี้นะคะทางกรมสรรพากรเขาก็ ลดภาระภาษีให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นการเพิ่มขวัญและก็กำลังใจค่ะนอกจากนี้นะคะยังไม่พอค่ะกรมสรรพากรยังมีมาตรการนะคะเพิ่มวงเงินหักลดหย่อนค่าเบี้ยประกันสุขภาพด้วยล่ะค่ะจากก่อนหน้านี้นะคะจากเดิมหักได้ตามจ่ายจริงไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะก็ได้ปรับเพิ่มวงเงินนะคะขึ้นเป็น สองหมื่นห้าพัน บาทเป็นต้นนะคะซึ่งมาตรการเหล่านี้กรมสรรพากรนะคะได้ออกมาเยียวยาผู้ที่ประสบปัญหากับสถานการณ์โควิดในปัจจุบันนี้นะคะเพราะฉะนั้นยืนยันได้เลยว่าจะไม่มีการนำข้อมูลนะคะจากทุกท่านที่ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ เราไม่ทิ้งกัน ดอทคอม ไปใช้ในการยื่นสอบภาษีย้อนหลังอย่างแน่นอนค่ะ นั่นก็หมายความว่าเราเราที่ลงทะเบียนไปแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นอาชีพอิสระหรือว่าผู้ที่ว่างงานนะคะไม่ต้องกลัวนะคะว่าจะถูกกรมสรรพากรสอบภาษีแล้วเรียกเก็บภาษีย้อนหลังนะคะเพราะว่าข่าวนั้นมันไม่เป็นความจริงค่ะนะคะกรมสรรพากรนะคะขอยืนยันว่า ข้อมูลทุกอย่างจะไม่ถูกนำไปเกี่ยวข้องกับการคำนวณภาษีและเรียกสอบภาษีอย่างแน่นอนค่ะเพราะว่าเพราะว่าอะไรนั่นแหละคะก็เพราะว่ากรมสรรพากรนะคะมีข้อมูลของผู้ที่ต้องเสียภาษีมีข้อมูลของผู้ที่ต้องถูกเรียกสอบภาษีอยู่แล้วนะคะไม่จำเป็นต้องมาพึ่งพาข้อมูลจาก ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม ในครั้งนี้นะคะโฆษกยังได้แจ้งมาด้วยนะคะสำหรับผู้ที่มีข้อสงสัยเพิ่มเติมนะคะสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะไปได้ที่ศูนย์ เอ่อแมงกะไซแถวนี้ดังนะคะขออภัยในเสียงรบกวนด้วยนะคะสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมไปที่ศูนย์สารนิเทศสรรพากรได้เลยนะคะหรือโทรหนึ่งหนึ่งหกหนึ่งนะคะจะขึ้นให้ตรงนี้นะคะและหรือสอบถามที่สำนักงานสรรพากร ทั่วประเทศได้เลยละค่ะทุกคนค่ะนะคะ เอาเป็นว่ายุนเซรีหวังเป็นอย่างยิ่งว่านะคะทุกคนจะคลายกังวลจากปัญหาข้อนี้ไปแล้วนะคะแล้วก็ลงทะเบียนรับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทนะคะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม ได้อย่างสบายอกสบายใจแล้วนะคะยุนเซรีเธอไม่ต้องหนักใจอ้าวยุนเซรีคือตัวดิฉันเองค่ะดิฉันหมายถึงซอดันเธอไม่ต้องหนักใจไปเธอไปได้ข่าวที่ไหนมามันเป็นข่าวโคมลอยทั้งสิ้นเลยนะคะสำหรับคลิปหน้านะคะยุนเซรีจะมีข่าวสารอะไรต่างๆมานำเสนอนะคะก็ฝากรบกวนติดตามกันด้วยนะคะสำหรับในเทปนี้นะคะต้องขอขอบคุณ เสื้อผ้าสวยๆนะคะจากห้องเสื้อ Nondy Dress Fashion นะคะ ซึ่งดิฉันจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะคะ สามารถเข้าไปช้อปปิ้งเสื้อผ้าสวยๆต่างๆ นานามากมายได้เลยนะคะ ทุกคนขานะคะ ส่วนใครนะคะที่อยากจะเข้ามาเป็นสปอนเซอร์ให้กับสำนักข่าวเรียลไลฟ์ของเรานะคะก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยผ่านทางช่องทางด้านล่างที่จะทิ้งลิงก์ไว้ให้เช่นเดียวกันนะคะสำหรับวันนี้ดิฉัน ยุนเซรีนะคะแล้วก็ซอดัน และด้านหลังแน่นอนค่ะ เป็นทีมงานตัดต่อของเรานะคะ คุณฮยองเจค่ะ ขอลาไปก่อนในเทปนี้นะคะ ขอแสดงความขอบคุณสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย